สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สสคลำพูน Channel วันนี้เรามาติดตามข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้น เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นางสาวศิริลักษณ์ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยนางทุมพรวีรสิงห์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมพิธีทำบุญศาลากลางจังหวัดลำพูนหลังเก่า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที เป็นพิธีบวงสรวงพระนางจามเทวี พระเจ้ามหันตยศ และพระเจ้าอนันตยศและเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที เป็นพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ เป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ การทำงานให้เป็นไปอย่างราบรื่น ในการย้ายศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน ไปปฏิบัติหน้าที่ ณ ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธี เวลา เก้านาฬิกา ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และกอรมนจังหวัดลำพูน ออกตรวจแรงงานต่างด้าว นายจ้าง สถานประกอบกิจการ ตามคำสั่งจังหวัดลำพูน เรื่องคณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว และนายจ้าง สถานประกอบกิจการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อตรวจสอบ ปราบปราม และดำเนินคดีคนต่างด้าวลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย เพื่อสนับสนุนการควบคุม และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ผลการตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบกิจการจำนวน สี่ แห่ง พบการใช้แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา รวมจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ได้รับใบอนุญาตทำงานถูกต้อง ไม่พบการกระทำผิด วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที ร่วมพิธีทำบุญศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่ พื้นที่ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน โอกาสนี้มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมพิธี โดยมีพระเถรานุเถระจำนวน สี่สิบห้า รูป เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนแห่งใหม่ โดยมีนายวรยุทธ์นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธี วันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา อบรมหลักสูตรมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี Good Labor Practice เพื่อยกระดับความรู้ ความเข้าใจ และการนำมาตรฐานแรงงานไทย และแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ปรับใช้ในสถานประกอบกิจการได้อย่างถูกต้อง ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนางนิพาตั้งทรงจิตรากุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรแรงงานเป็นประธาน
เวลา เก้านาฬิกา ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และกอรมนจังหวัดลำพูน ออกตรวจแรงงานต่างด้าว นายจ้าง สถานประกอบการ ตามคำสั่งจังหวัดลำพูน ที่ สองหกสองหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง คณะทำงาน ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าว และนายจ้าง สถานประกอบการ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อตรวจสอบปราบปราม และดำเนินคดีคนต่างด้าว ลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย เพื่อสนับสนุนการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ผลการตรวจสอบ นายจ้างสถานประกอบการ จำนวน ห้า แห่ง พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา รวมจำนวน ยี่สิบสี่ คน ได้รับอนุญาตทำงานถูกต้อง ไม่พบกระทำความผิด วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแรงงาน คนพิการตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ได้แก่ สถานีตำรวจภูธรตำบลก้อ จำนวน หนึ่งคน โรงพยาบาลสร้างเสริมสุขภาพตำบลก้อ จำนวน หนึ่งคน และเทศบาลตำบลก้อ จำนวน สี่ คน รวมทั้งสิ้น สาม แห่ง จำนวนแรงงานคนพิการ หก คน เพื่อส่งเสริมให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่นายจ้างลูกจ้าง ตามกฎหมายแรงงาน
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน